คุณอยากรู้ไหมคะ ว่าความสัมพันธ์แบบคนคุยกันเนี่ย ที่คุณนิยามกันว่าคุยแต่ไม่เอาใจไปลงเล่น แล้วทำไมพวกคุณถึงเจ็บ จบทีไรก็เจ็บทุกครั้ง อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้ กด Subscribe ไว้นะคะ แล้วคุณจะได้รู้อะไรมากกว่านี้ ความสัมพันธ์แบบคนคุย พวกคุณนิยามกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่าพวกคุณจะไม่ได้รักกันจริง แต่เมื่อใดที่คุณเข้าไปถลำลึก ไม่ว่าคุยแล้วถูกใจ คุยแล้วทำให้เคลิบเคลิ้ม หรือว่าเผลอไปเป่ากัน แล้วรู้สึกว่า เติมเต็มสิ่งที่เราขาดไป หรือว่าทำให้เราใจฟูได้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เริ่มที่จะอะไรคะ จะหวั่นไหวมากกว่าคำนิยามที่พวกคุณนิยามกันไว้ตั้งแต่แรกว่า พวกเราคือคนคุยกัน ไม่ผูกมัด เจอกันได้ เหลาได้ เป่าได้ คุยกันได้ทุกเรื่อง แต่พวกคุณไม่ได้คุยกันแค่คนเดียว จริงไหมคะ พวกคุณคุยกันทีละหลายคน แต่จะมีคนใดคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่ถูกใจพวกคุณมากที่สุด แล้วบังเอิญ คิดล้ำเส้นมากกว่าคนคุย ก็จะเกิดอาการหึงหวง ไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปคุยกับคนอื่น เริ่มขยับไปมากกว่าคนคุย เริ่มเข้าไปเกือบจะพูดได้ว่าอยากได้สถานะเป็นแฟน อยากจับจอง อยากเป็นเจ้าของ แต่คุณกลับรู้หรือเปล่าคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มีคนคุย เขาอาจจะถูกใจคนอื่นมากกว่าถูกใจคุณ ดังนั้นการที่เขาเงียบหายไป ตอบคุณน้อยลง บล็อกไลน์ บล็อกเบอร์ บล็อกเฟซ บล็อกทุกอย่าง แม้กระทั่งการพบเจอหน้ากัน คุณเข้าใจหรือยังคะ ถ้าคุณอยากจะจริงจังในความสัมพันธ์จริงๆแล้ว คุณต้องคุยกันให้ชัดเจนตั้งแต่แรกว่า เราไม่ใช่แค่คนคุยกัน เราจะศึกษาดูใจกัน พัฒนากันไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้าเรามีสิ่งที่ใกล้เคียงกันและสามารถพัฒนาไปด้วยกันได้ นี่แหละค่ะ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมพวกคุณต้องเจ็บตอนจบ จบไม่สวยสักรายเลยนะคะ ไอ้คนคุยกัน เพราะว่าพวกคุณไม่ได้โฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่ง พวกคุณคุยแบบไปเรื่อยอะ ไม่ผูกมัด เป่าก็เป่า ถูกใจก็เป่า เมาก็เป่า คุยกันก็ระบายให้กันฟัง แต่เมื่อใดล้ำเส้นปุ๊บ เตรียมตัวเตรียมใจ ไม่ได้เจ็บอย่างเดียวแล้วค่ะ เจ็บทั้งกายและใจ คุณล้ำเส้นไปเอง คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมทำยังไงถึงพวกคุณถึงจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ ที่แบบคนคุย คุณอาจจะบอกว่าเราแค่คนคุยกัน แต่เราโฟกัส กันและกันได้ไหม ในช่วงเริ่มต้น เพราะว่าเราจะได้รู้จักกันมากขึ้น เป่ากันหรือเปล่าไม่รู้ นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเป่านะ คุยกันไปก่อน เมื่อใดที่มันถูกใจคิดว่าจะพัฒนาไปต่อ ให้เริ่มขยับสถานะขึ้นมา จริงจังเพิ่มมากขึ้น โฟกัสซึ่งกันและกันเพิ่มมากขึ้น มันจะทำให้ความสัมพันธ์กระชับ ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่เปิดกว้างมากเกิน ตีกรอบให้แคบลง แล้วพวกคุณก็จะได้ศึกษาดูใจกันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะได้โฟกัสซึ่งกันและกันว่าชอบอะไร พัฒนาไปถึงไหน สร้างอนาคตยังไง วางแผนชีวิตยังไงกันบ้าง ดังนั้นถ้าพวกคุณไม่ชัดเจนกับตัวเองตั้งแต่แรก ขั้นตอนต่อไปพวกคุณจะมองภาพไม่ออก คุณรู้ตัวอีกทีคุณล้ำเส้นมากกว่าคำว่าคนคุย แล้วสุดท้ายพวกคุณก็เจ็บ ทั้งกายและใจตอนจบ จริงไหมคะ?